พระอาจารย์คะ ลูกสาวอยากเปลี่ยนอาชีพที่ชอบ แต่ผู้ใหญ่ขอให้อดทนทำต่อไป จะมีวิธีแก้ไขอย่างไรคะ
อันนี้เข้าใจทั้งสองทางเลยนะ ทั้งลูกสาวที่ไม่ชอบแล้วก็ทั้งญาติผู้ใหญ่ที่อยากจะให้อดทนทำไปก่อน เข้าใจเจตนาและความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายเลย ถ้าหากว่าเพียงแต่ไม่ได้ชอบอาชีพนี้อยากจะไปทำอาชีพอื่นแบบนิดๆหน่อยๆเนี่ย คำแนะนำที่ให้อดทนของผู้ใหญ่เนี่ยถูกต้องแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะไม่ชอบแบบไปทำแล้วมีความทุกข์มากจนต้องระบายออกมาให้ฟังอยู่เป็นประจำไปทำงานแต่ละวันคุณโยมก็เล่าว่าเขาก็ต้องระบายเหมือนกับว่าโอ้โหเหมือนกับ ต้องไปเผชิญอะไรบางอย่างที่แบบทำให้แบบเครียดแล้วก็ไม่ชอบแล้วมีความทุกข์เยอะอย่างนั้นเนี่ยถ้าอย่างนี้เนี่ยการฝืนไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะมันไม่ชอบจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วจริงๆเปลี่ยนดีกว่า ถ้าเพียงแต่ว่ารู้สึกไม่ได้ชอบมากนักมันก็ เล็กน้อยๆอะไรเงี้ยทำตามคำแนะนำของญาติผู้ใหญ่แต่ถ้าเกิดไม่ชอบมากๆอย่างเงี้ยนะจนมีความทุกข์เยอะขนาดนี้อย่างที่คุณโยมเล่าเนี่ยก็เปลี่ยนเถอะชีวิตข้างหน้ายังอีกยาวนานสมมติว่าเขาทำเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ทำถึง60เนี่ย คนส่วนใหญ่อายุยืนขึ้นทำงาน65มั่ง70 75มั่งนี่ใช่ไหมยังอีกหลายสิบปีเนี่ยเวลาตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เสียไปมากเท่าไหร่หรอกเราจะได้ใช้ชีวิตทำงานที่เราชอบไปจริงๆเนี่ยอีกตั้ง 40-50 ปีเนี่ยดีกว่าเจริญพร